สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับห้องเรียนของคุณ Khun Nuttakan แสงอารมณ์อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาของอัตราส่วนค่ะ วันนี้ครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนลองทำเกี่ยวกับอัตราส่วนค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูที่ตัวอย่างที่ 1 กันเลยค่ะ
สนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแห่งหนึ่ง ยาว 30 เมตร และมีอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวเป็น 3 ต่อ 5 ถ้าป้องต้องการทำเส้นขอบรอบสนามแห่งนี้นะคะ จะต้องทำเส้นขอบเป็นระยะทางเท่าใด เรามาดูวิธีทำกันก่อน ก่อนอื่นในโจทย์นักเรียนต้องหาอัตราส่วนก่อนค่ะ ในโจทย์มีอัตราส่วนที่เขากำหนดให้อยู่ที่ไหนนะ ใช่แล้วค่ะ อัตราส่วนที่เขากำหนดให้นะคะก็คือความกว้างต่อความยาวค่ะ แล้วกำหนดให้เป็นเท่าไหร่ เป็น 3 ต่อ 5 นั่นหมายความว่าความกว้างเป็น 3 ความยาวเป็น 5 นะคะ นี่อัตราส่วนที่เขากำหนดให้ ทีนี้เรามาหาอัตราส่วนหรือมาหาระยะจริงกันบ้างนะคะ ระยะจริงเขาบอกว่าสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแห่งหนึ่งยาว 30 เมตร ยาว 30 เมตร ต้องเอาไว้ด้านซ้ายหรือด้านขวา ใช่แล้วค่ะ เอาไว้ที่ด้านขวานะคะ ความยาว 30 เมตรค่ะ ต่อไปเราต้องหาความกว้างนั่นเองนะคะ มาดูที่ความยาวค่ะ จาก 5 มาเป็น 30 ค่ะ หาอัตราส่วนที่เท่ากัน วิธีการหาเพิ่มขึ้นกี่เท่าคะ 5 คูณอะไรได้ 30 5 คูณ 6 ได้ 30 ค่ะ เพราะฉะนั้น 3 ก็ต้องคูณ 6 ด้วยเช่นกัน 3 คูณ 6 ได้เท่ากับ 18 ค่ะ เราจึงได้ความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ก็คือ 18 เมตรนั่นเองค่ะ แต่โจทย์ไม่ได้ถามหาความกว้างค่ะ โจทย์ถามหาอะไรคะ โจทย์ถามว่าถ้าป้องต้องทำเส้นขอบรอบสนามแห่งนี้ จะต้องทำเส้นขอบเป็นระยะทางเท่าใด เรามาดู เส้นขอบของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคือตรงไหน ก็คือเส้นสีดำนี้ค่ะ คือเส้นขอบของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากของเรามีความยาวอยู่ที่ 30 ค่ะ มีความกว้างอยู่ที่ 18 ค่ะ ต้องการทราบเส้นขอบทำยังไง ก็จับมาบวกกันเลยนะคะ หรือถ้านักเรียนไม่อยากบวกกัน ก็มี 30 อยู่ 2 จำนวน ก็คือ 30 คูณ 2 มี 18 อยู่ 2 จำนวนค่ะ ก็คือ 18 คูณ 2 ได้เท่ากับ 60 บวก 36 ค่ะ ตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ 96 เมตร นั่นหมายความว่าป้องนะคะ ต้องทำเส้นขอบรอบสนามเป็นระยะทาง 96 เมตรนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อ 2 กันบ้างค่ะ บอลต้องการทาสีบ้าน คิดเป็นพื้นที่ 108 ตารางเมตรค่ะ ถ้าอัตราส่วนของปริมาณสีทาบ้านนะคะ ต่อพื้นที่เป็น 4 ลิตรต่อ 9 ตารางเมตรค่ะ และสี 1 ถังมีประมาณ 20 ลิตร บอลต้องใช้สี อย่างน้อยกี่ถังนะคะ ก่อนอื่นเราต้องหาก่อนอัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้อยู่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะคะ อัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ สีทาบ้านต่อพื้นที่ค่ะ สีทาบ้านมีหน่วยเป็นลิตร พื้นที่มีหน่วยเป็นตารางเมตรค่ะ เรามาดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ต่อไปค่ะ โจทย์ต้องการทาสีบ้านคิดเป็นพื้นที่ 108 ตารางเมตรนะคะ เราก็เขียนไว้ด้าน พื้นที่นะคะ 108 ตารางเมตร หลังจากนั้นค่ะ มาสังเกตดูซิ จาก 9 มาเป็น 108 เพิ่มขึ้นกี่เท่า เพิ่มขึ้น 12 เท่านะคะ 9 คูณ 12 เป็น 108 เพราะฉะนั้น 4 ก็ต้องเพิ่มขึ้น 12 เท่าเหมือนกัน 4 คูณ 12 ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 48 เราก็จะได้ว่า สีทาบ้านเนี้ยต้องใช้เท่ากับ 48 ลิตร แต่โจทย์ไม่ได้ถามว่าใช้สีทาบ้านเท่าไหร่นะคะ โจทย์ถามว่าบอลต้องซื้อสีอย่างน้อยกี่ถัง สี 1 ถังมีประมาณ 20 ลิตร ถ้าเราซื้อ 2 ถังเราจะได้กี่ลิตรคะ 40 ลิตร เพียงพอหรือยัง ยังนะคะ เพราะเราต้องใช้เท่ากับเท่าไหร่ 48 ลิตรค่ะ เพราะฉะนั้นบอลต้องซื้อสีอย่างน้อยกี่ถังคะ 3 ถังนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่โจทย์ข้อที่ 3 หน้า 126 กันเลยค่ะ การทำขนมหม้อแกงนะคะ ใช้อัตราส่วน ของปริมาณน้ำตาลโตนดนะคะ เป็นกิโลกรัม ต่อจำนวนขนมเป็นถาดค่ะ เป็น 3 ต่อ 50 นะคะ ถ้าหยกต้องการทำขนมหม้อแกง 300 ถาด และน้ำตาลโตนดราคากิโลกรัมละ 159 บาท หยกต้องจ่ายค่าน้ำตาลกี่บาทค่ะ เราไปดูวิธีการหาของข้อนี้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมค่ะ มองหาอัตราส่วนในโจทย์ก่อน อัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ ปริมาณน้ำตาลโตนดนะคะ เป็นกิโลกรัมค่ะ ต่อจำนวนขนมนะคะเป็นถาด และกำหนดให้เท่าไหร่เอ่ย เป็น 3 ต่อ 50 นะคะ ถ้าหยกต้องการทำขนมหม้อแกง 300 ถาดค่ะ 300 ถาดเราเขียนไว้ด้านขวานะคะ เราต้องหาก่อนว่าปริมาณน้ำตาลเนี่ยจะต้องใช้กี่กิโลกรัมนะคะ จาก 50 มาเป็น 300 เพิ่มขึ้นกี่เท่าคะ เพิ่มขึ้น 6 เท่า เพราะฉะนั้นปริมาณของน้ำตาลก็ต้องเพิ่มขึ้น 6 เท่าเหมือนกันนะคะ 3 คูณ 6 เป็น 18 เราจะรู้แล้วว่าต้องใช้น้ำตาลโตนดเท่ากับ 18 กิโลกรัมค่ะ ต่อมาค่ะ โจทย์บอกว่าน้ำตาลโตนดราคากิโลกรัมละ 159 บาท หยกต้องจ่ายค่าน้ำตาลโตนดกี่บาทนะคะ น้ำตาล 1 กิโลกรัมนะคะ มีราคา 159 บาทค่ะ เมื่อสักครู่เราหาน้ำตาลได้กี่กิโลกรัม 18 กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คูณ 18 เข้าไปนั่นเองนะคะ เราก็จะได้ราคาน้ำตาลโตนดอยู่ที่ 2,862 บาทนั่นเองค่ะ สรุปว่าข้อนี้หยกต้องจ่ายเงินค่าน้ำตาลโตนดนะคะ 2,862 บาทค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อสุดท้ายค่ะ พิมพ์เปิดกระป๋องออมสินนะคะ พบว่ามีเหรียญ 10 บาทและเหรียญ 5 บาทค่ะ โดยอัตราส่วนของจำนวนเหรียญ 10 บาทนะคะ ต่อจำนวนเหรียญ 5 บาทเป็น 6 ต่อ 13 ถ้าในกระป๋องออมสินมีเหรียญ 10 บาท 66 เหรียญ พีมมีเงินในกระป๋องออมสินทั้งหมดกี่บาทค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะ อัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้ค่ะ คืออะไรคะ จำนวนเหรียญ 10 บาทต่อจำนวนเหรียญ 5 บาทค่ะ เป็นเท่าไหร่ เป็น 6 ต่อ 13 นะคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์บอกอีก ก็คือมีเหรียญ 10 บาท 66 เหรียญ นักเรียนคิดว่าเราจะเขียนไว้ด้านซ้ายมือหรือเขียนไว้ด้านขวามือ ถูกต้องแล้วค่ะ เราต้องเขียนไว้ด้านซ้ายมือนะคะ มีเหรียญ 10 บาท 66 เหรียญค่ะ จะเป็นเหรียญ 5 บาทกี่เหรียญนะคะ คูณอะไรเข้าไปเลย คูณ 11 เข้าไปเลยค่ะ ก็จะได้อยู่ที่ 143 เหรียญค่ะ สรุปว่าพีมีเงินเหรียญ 5 บาทในกระป๋องออมสินเนี่ย 143 เหรียญ ต่อไปสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ โจทย์ถามว่าพีมีเงินในกระป๋องออมสินทั้งหมดกี่บาท พีมีเงินในกระป๋องออมสินทั้งหมดกี่บาทค่ะ เรามาดูกันนะคะ พีมีเงินเหรียญ 10 บาท 66 เหรียญค่ะ เป็นเงินทั้งหมด 660 บาทนะคะ มีเงินเหรียญ5บาท143เหรียญค่ะ คิดเป็นเงิน715บาทนะคะ รวมแล้วพีมมีเงินในกระป๋องออมสินทั้งหมด 1,375 บาทนั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะตอบว่าพีมมีเงินในกระป๋องออมสินทั้งหมด 1,375 บาทนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 4 ตัวอย่างค่ะ นักเรียนคงจะมองภาพโจทย์ออกนะคะ อัตราส่วนนะคะ เราต้องมองหาอัตราส่วนในโจทย์กำหนดให้ก่อนนะคะ แล้วไปดูว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร
ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับตัวอย่างเกี่ยวกับอัตราส่วนนะคะ โจทย์ปัญหาจะไม่ได้ยากนะคะ ขอเพียงว่านักเรียนสังเกตคือ1สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง 2. สิ่งที่โจทย์ถามมีอะไรบ้าง และเราก็ต้องวางจุดหมายไปว่า ถ้าโจทย์ต้องการทราบตัวนี้ลำดับขั้นตอนของเราจะหาได้อย่างไรนะคะ ถ้านักเรียนฝึกบ่อยๆ การแก้โจทย์ปัญหาก็จะไม่ยากเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกับห้องเรียนของคุณ Khun Nuttakan แสงอารมณ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย